อ้าอ้าอ้ากูอยู่ไหนเนี่ยไอ้ขึ้นไป โอเคครับวันนี้ช่อง DevilPlayGame เราจะมาเล่นเกม Sea of Solitude ใน Chapter 2 ครับ ไปลุยกันเลยจ้า กดยิงโบะไปไหนวะน่ะ อ้าวโอเคทางโน้นบ้าง สำรวจได้เวลาสำรวจแล้วจ้า มีอะไรกงให้เก็บบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลยเกลือโคตร โคตรเกลือเลยครับ ไว้ โอเคเฮ้ยมีนกโง่ๆอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง ไล่มันไล่ยังไงวะไล่ได้เลยชิว ไปเลยนะอ้าวทำไมมันมืดอ่ะ ทำไมนกมันมองในที่มืดอุ้ยโดนฟ้าผ่า อ้าวอะไรวะเนี่ย นกโดนฟ้าผ่าตายได้นี่ ช่างมันแล้วกันโอเคไป ต้องไปไหนนะยิงเด้อ โอเคตามไป ชน เอาติดเอ้ยมีขวดตรงนี้ด้วย อยากได้หนูอยากได้ หนูขอเก็บขวดหน่อย กดลงไงวะ เดี๋ยวจะลงอย่างนี้เลยล่ะเดี๋ยว ขึ้นเรือกดอะไรโอเค X เดี๋ยวจะเก็บของครับงก ไม่ได้ไหนๆมาแล้วเอาให้คุ้มนะ ไป เดี๋ยวขึ้นอะไรเนี่ย เอา มา ไปเก็บของกัน รู้สึกว่ามีขวดอยู่ไปเก็บขวดกัน ชอบอ่านนะขวด ไอเนี่ยมันฮาดิ อ๋อรู้แล้วน่าจะขึ้นทางที่เจอนกนางนวลตัวแรกครับ มา นั่นนกนางนวลไปอยู่ตรงนู้นบานเลย โอเค นี่ไงแล้วเราก็น่าจะไปฝั่งขนู้น ชึบ นั่นไงขวดแม่น่าจะเห็นนะ ดีนะกลับมาสำรวจทัน ลงเดินไปเก็บโอเค คุณพบเขาหรือยังฉันไม่สามารถรู้สึกได้เหมือนทุกสิ่งจะพาฉันไปหาเขานะ ว้า โอเครอดพอดี ตกใจหมดโอ้โหใจแวบเลยเมื่อกี้นี้ ยังดีนะที่เรามาแสงสว่างทัน ไอ้บ้าเดี๋ยวเรือนี่มันถอยได้ไหม วูบเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำหมด ทำไมต้องอยู่บนเรือตลอดหรอหรือยังไง เนี่ยตรงนี้มันก็ยังมีแสงอ่ะพอลงเรือปุ๊บแสงหายเฉยเลย งงเลยเมื่อกี้นี้ คืออะไรมันเป็น หรือมันเป็นพื้นที่แบบ มหัศจรรย์ มีแสงมีออร่าเสมอ หรือว่ามันเป็นเพราะเงาของตึก เลยทำให้มืดไม่รู้สิ มาทางนี้ถูกปะเนี่ยไปไหนเนี่ย ไปทางโน้นโอเคทางนี้ไปได้ งั้นลุยทางนี้ก่อนแล้วกันนะ มา น่าจะไปทางนี้แหละโอเค จอดนี่ไงเทียบท่า จำไว้ครับมันจะมีไอ้กลมๆสีแดงขาวอยู่ข้างบนน่ะเป็นที่ทาบทุย ที่เทียบเรือ แม่ที่ทาบ ด้วยนะโอ้ย โอเคโอ้โห ไอ้ปลาดุกมึงมาอีกแล้วนะ ไอ้ปลาดุกอุย ปลาดุกอุยเลยอ่ะอุย มันอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่ทางโน้น ทางสะดวกไป ถึงโอเครอดแล้ว ลงน้ำไม่ได้นะลงน้ำแล้วโผล่มาเชียวนะ อยู่ที่นี่มันอันตรายนะเดี๋ยวคลื่นมันสูง ไปเลยไปเลยไปเลยกูขึ้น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 หลอดแล้วอาจารย์ชน โอเค ไปไหนต่อจ้ะ ติดโอเคน่าจะขึ้นข้างบนนะครับ นี่ไงกระได กระได มาแล้ว โอเค เดินเด็ก อุ้ย โอ้โหปีศาจ มาพร้อมกับแสงสว่าง แล้วมันตาแดงด้วยอ่ะ คือมันเป็นปีศาจมันตาแดงทุกตัวเลยนะเดี๋ยวนะ
Wait. That monster.
นั่นปีศาจเหรอ
It seems
มันดู
familiar.
คุ้นๆนะ คุ้นเห รอ
Maybe it will help me get out of here.
บางทีเขาอาจจะช่วยฉันออกไปจากที่นี่ได้
Wherever here is.
แน่ใจนะ อ๋อเกาะมันบินไปนะ โอเค ไปต่อแล้วกันนะน่าจะไป ทาง อ๋อไปประตูงั้นก็นำทางไปเลยจ้าใช่ไหม นั่นไงชัดเจนไป เนี่ยครับมันจะมีไอ้สีแดงๆเนี่ย เฮ้ยหายใจแสลงตกกระจายหมด โอ้ มีกระตุกเล็กน้อยเฮ้ยนี่ขวด
I need to get my boat through the gate somehow.
เปิดประตูเหรอเอาเรือผ่านเข้ามาเหรอ แล้วมันจะมีตัวอะไรมากระชากขาเราลงไปไหม ว้าว้าว้าเสียงอ๋อ อีกายหัวเราะเยาะกูไอ้นก ไอ้นกไอ้นก มึงจะไปไล่มันไป มึงหัวเราะเยาะกูเมื่อกี้นี้ เจ้าเหรอขึ้นไงวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกันไอ้ นกนางนวล ขึ้นยังไงวะ มันขึ้นไม่ได้เหรอโอ้ยโอ้ย เฮ้ย อ๋อมันชนจากฝั่งโน้นโถเอ้ย แล้วก็ตกใจหมด มาฮือฮือฮ่าฮ่าอะไรมันเข้ามาไม่ได้ โอเค ประตูนี่ไงเปิดให้พอดีเลย แล้วเรือเราเข้ามากัน ไอ้ชุบ แสงสว่าง อยู่ปลายขอบฟ้า เรือเล็กควรไม่ใช่ขึ้นฝั่งออกจากฝั่งสิเดี๋ยวติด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 จ้าเรือเกยตื้นจ้า เอาไงอะกับชีวิต เอาไงกับชีวิต มันโอเคโอเคออกทำไมมันหันอย่างนี้วะโอเคไม่เป็นไรได้ละแม่ การบังคับเรือนี่มันสุดยอดมาก เนี่ยผมชอบลายคลื่นมากเลยมันเป็นควันสวยดี แล้วมันก็เข้ามาทางนี้มันก็ตันดิวะ เดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันเขาควบคุมยากจัง โอเคเดี๋ยว เราต้องหันอย่างนี้โอเคต้องหันแอนเดอร์ล็อกตามทุก ประตูที่มันเข้ายากเข้าเย็นนะ ไปไหนต่อ ยิงไปไหนวะน่ะอ๋อ อะไรตอนนี้มันมีอุ้ยโอ้ย
Oh, I hate those things.
ฉันเกลียดสิ่งนี้
They make me feel sick.
พวกนั้นทำให้ฉันรู้สึกแย่
จวบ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 เรียบร้อยสวัสดี
Hello. And what are you?
คุณทำให้ฉันนึกถึงเด็กผู้หญิงคนนึงนะ
You remind me of the girl. Oh,
โอ้
do you know her?
รู้เหรอว่าเธออยู่ไหนอ่ะ
She's like you, bright and glowing.
คุณรู้จักเธอไหม เธอเหมือนคุณเลย สดใส และร่าเริง
Can't you lead me to her?
คุณช่วยพาหนูไปหาเธอได้ไหม
Please?
นะ ช่วยได้ไหมอุ้ย โอ้โห โอ้โห แหวกน้ำได้อย่างนี้เลยเหรอ พลัง เอ้ยจักรยาน เข้าไปไม่ได้ นะแล้วข้างหลังนั้นมีอะไรไหมอยากรู้อยากเห็นไม่มี โอเคครับกำลังไปจ้า น้องแสงเรื่องรอง โอ้โหแล้วโหพุ่งไปสวัยเลย
Do you remember this place?
เธอจำสถาน ที่นี้ได้ไหม
It was our favorite cafe.
มันเคยเป็นร้านกาแฟที่เราชื่นชอบ
It's been years.
มันก็หลายปี แล้วนะ
Do you think they'll give me free cake like the first time we came here?
เธอคิดว่าเขาจะให้ เค้กฟรีเหมือนกับที่ฉันมาที่นี่ครั้งแรกไหม
Technically, the first time you were here was 9 months before you were born.
ในทาง เทคนิคแล้วครั้ง แรกที่คุณอยู่ที่นี่ก็คือ 9 เดือนก่อนคุณเกิด
Mama!
คุณเป็นแม่ฉันเหรอ
Oh,
บางครั้งก็ลืมว่าลูก
sometimes I forget you're only 12.
อายุเพียงแค่ 12 ปีนะ มาเถอะ
<laughs> Come on,
อีกแค่นิดเดียวที่เรากำลัง
let's walk a bit more before we head home.
จะกลับบ้าน เดินกันเถอะ อ๋อ นี่เป็นจิตสำนึกของแม่เราปะ
Mama?
มาหมา
Mm?
ฮะ
What is it?
มีอะไรเหรอ
Is
คือ ว่า
everything all right again?
มีอะไรเกิด ขึ้นนะแม่กับพ่อน่ะ
With you and Papa? Yeah.
ใช่ ใช่
Yeah, of course.
แน่นอน
We're good.
เราไปได้ดี
But it was never really not good.
แต่มันก็ดีไม่นานนักหรอก
And, well, you know,
และลูกรู้ไหม
your little brother will be here soon,
น้องชายของลูกจะมาที่นี่ในไม่ช้านะ
and then everything will be even better.
และทุกอย่างมันจะดีขึ้นกว่าเดิม
I can't wait to be a big sister.
หนูรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ เป็นพี่สาว
What will we call him? How about
เราเรียกเขาว่าอะไรดีอ่ะ เรียกเขาว่าซันนี่หนูชอบมันนะ
Sunny? I love it.
หนูเล็บมันนะ
Big sister?
พี่สาวคนโตเหรอ
Chloe,
กอรี่
did you
คุณเป็นคนทำให้ฉันได้ยินเสียงนั่นเหรอ
น้ำกลับมาแล้ว เฮ้ย
Hey!
พร้อมกระโจดด้วย
Wait for me!
รอหนูด้วย
I'm searching for a
ฉันกำลังมอง หาเด็กผู้หญิงในเสื้อคลุมสีเหลือง คุณเห็นเธอไหม
Oh, yeah.
อ๋อ ใช
I know her.
่ ฉันรู้จักเธอ
I know her very well.
ฉันรู้จักเธอ ดีเลยล่ะ
Step into the water,
ก้าวลงมาในน้ำสิ ฉันจะพาหนูไปหาเธอ
and I'll take you to her.
กูไปตามมึงกูก็ตายอ่ะแต่ มาเด็กมาเด็กรอด อยู่ไหนวะ โอ้อยู่นั่นไง ปลาดุกอุยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลอยอย่าลอย อย่าลอยมันอยู่ไหนอ่ะ น่ามาแล้วโจทย์ อ้อมไปเลยอ้อมตึกนี้ปัดโถอ้อมตึกไปยี่จะขึ้นไอ้นี่ น้ำสูงน้ำสูงกระโดดกระโดดไม่เอาไม่อยากลอย มันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยฟ้าผ่า อยู่ข้างหลังโอเคน่าจะปลอดภัยมั้งเฮ้ยชุบ อ้าอ้าอ้าอยู่ไหนเนี่ยอ้ายอ้ายขึ้นไปอุ้ยเกือบเกือบอ้ายอย่าล่วงโอเคไปอ้าอู้หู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  หูล้อมลิงเลยกู โอ้โอ้โอ้พลาดครั้งเดียว โอเคมันยังอยู่ไกลใช่ไหมเราไปทางนู้นนะ มันยังอยู่ไกลใช่ไหมผมไว้ใจมันได้วะไม่ได้มันกลับมาแล้วไปหารากนี่ไงมายังโผยังนาน แน่รู้ดีจริงๆเลยนะ เมื่อกี้ตื่นเต้นกับตรงนู้นอยู่ครับ ไปชิว ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย กระโดดพ้นหรอวะ เอาว่ามันต้องลองเสี่ยงดูไป ขึ้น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 โอเครอดโอ้ย อ่ะ โอ้ยสองรอบเลย เก่งเก่งไปหมดแล้ว เอาไปไกลเห็นแต่หางเห็นแต่หางไวๆ โอเครอดโอ้ย ฉิวเฉียดตลอด เฮ้ยทางนู้นสว่าง ไป รอด้วยแสงเหลืองๆแสงเหลืองๆเหมือนหิ่งห้อยเลยแต่มีควัน เดี๋ยว เดี๋ยว มันไกลไป จะทันเหรอวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยทัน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 ไปต้องเชื่อใจในตัวเอง ว้ายว้ายขึ้นไปโอเครอดแล้วเอ้ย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  อย่ามาเล่นแถวนี้ไอ้น้ำอย่าขึ้นสูงน้ำอย่าขึ้นสูงเดี๋ยวมันมา โอเคกระโดดประตูเล็กแค่นี้มันคงผ่านไม่ได้หรอกนะ โอเครอดแล้ว แล้วมันอยู่ไหนอะ โอเคอยู่ไกล ไป มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ไหนวะ ไหนอะโอ้นั่นไง เอาวะซื่อๆซื่อๆเราคงไม่โดดไปเลยนะ ไม่เอาครับเสี่ยงไม่ได้เมื่อกี้พลาดไปทีไปมุดอยู่ข้างล่างเฉยเลย เฮ้ย เอา ชนทำไมเนาะมันแค่คลื่นลอยมามึงก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีมึงว่าตัวใหญ่ ไปลดน้ำหนักซะนะ เนี่ยครับปีศาจมันตาแดงหมดเลยอะแล้วเราก็เนี่ยตาแดงเหมือนกัน เราเป็นปีศาจด้วยเหรอ ไม่รู้อะ เอาดิเอาดิโอเคถึงพอดี เนี่ยครับอยู่บนนี้ครับไม่มีคลื่นมารบกวนแน่นอน ไปละ เสียงมาแล้วเสียงขวามาแล้วโอเครอดโอ้ยดีนะมันเข้ามาไม่ได้ พอ กลัวแล้วหนูกลัวแล้วจ้า หนูกลัวจริงๆแล้วนะ โอเคไอแสงนั่นไปไหนละ อ๋อไปสักไกลเลยนะ เดี๋ยวเลยนะเดี๋ยวเลยนะ จะเอาไงกับมันดีวะเนี่ย มันจะไปไหนอ่ะมันจะวนเวียนอยู่แถวเนี้ยเหรอ ขอแสงหน่อยจ้าขอแสงนำทาง นั่นไปตรงโน้นจริงด้วย มันจะหยุดแค่นี้เหรอ ยังไม่ไปไหนแล้วเหรอ เอ้ยไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยตากูละตากูละ ตก มันกลับมาเลยทีนี้ เวรกรรมละเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องวิ่งหลบคลื่นด้วยวะเนี่ย โอ้โหมันทะลุไอ้นี่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค มันอยู่ไหนเนี่ย อยู่นั่นไงอยู่นั่นไง จะไปทันไหมเนี่ย เอาวะมันต้องสู้ๆเดี๋ยววะฮึบชึบ ไปไปไปมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วระทึกมากโอเครอด ไม่ <laughs> ได้ แดก
I made it.
ฉันทำมัน
Why did Glory lead me here?
ทำไมกอรี่พา ฉันมาที่นี่ล่ะ
This must be where the flying monster is hiding.
นี่มันที่ที่สัตว์ประหลาดบินได้ซ่อนตัว
Maybe it will talk to me.
อยู่นี่นา อาจจะฉันคุยกับเขาหรือไม่ก็ฆ่าฉัน
Or kill me. Horribly. And eat me.
น่ากลัวจัง
ซวยเลยงั้น โดนฆ่าโดนกิน โดนกินก็โดนฆ่าแล้วนะ มันยังมีไฟฟ้าอยู่เลยนะเนี่ย ไปไหนต่อ ไปสักไกลเลย โอเค อ่ะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ชัดเจน เนี่ยเหรอ อีกาใช่ไหม มันคือนกใช่ไหม มันมีสี่ตาเหรอเมื่อกี้นี้ ไม่รู้สิ
Oh,
โอ้
it looks so sad.
มันดูเศร้า เศร้าเหรอ เราน่าจะเศร้ามากกว่ามันนะ ยิงใส่มัน นี่ไงเรา นี่ไงเรา แล้วดูมัน จ้องซะ เอาซะกูไม่อยากเดินเลย โอเคครับ chapter 3 แล้วงั้นเราไปต่อ part หน้าแล้วกัน เมื่อ part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันยังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ หนูไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
We are, we are, we are so young, so young. We are, we are, we are.